มันอ่านว่าอะไรวะศรีสมพร อะไรลำไส้สวนสาธารณะ ศรีสมพร ผมกลับเข้ามาในเมืองปากซานอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้พอดีผ่านสวนสาธารณะ ที่ชื่อ อะไรอะศรีสมพรอะไรประมาณสักอย่างหนึ่งอะครับ โอ้อันนี้หลักเมือง โอ้ใหญ่เหมือนกันนะฮะ วางศิลาฤกษ์9เดือน9 9เดือน9 2 ปีที่แล้วนะฮะ ก็ถือฤกษ์ถือชัยเหมือนเราแหละครับ แต่เขาปิดนะ เข้าไปไหว้ไม่ได้ โอ้รายเทพพนมอะไรบานเลย และเขาก็จะมีแพะ เป็นสัญลักษณ์ด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ อย่าบอกว่าไม้จริงนะไปดูกันดีกว่าไป โอ้ เดี๋ยวนะ ไม้จริงนี่หว่า ใช่ไหม ปูนโอ้โหผมนึกว่าไม้ ไม้เว้ย หน้าไม้ ไม้จริงนะพี่ โอ้เดี๋ยว โอ้โห อ๋ออันนี้เขาทำเป็นรูปพระธาตุฮะ เดี๋ยวต้องถ่ายจากไกลๆถึงจะเห็น จริงๆอ่ะผมก็อ่านประวัติศาสตร์ของลาวมาพอสมควรนะครับ แต่พอมาถึงแล้วมันลืมหมดเลย เดี๋ยวผมจะค้นข้อมูลแล้ว อธิบายให้ฟังนะครับว่าท่านศรีสมพรเนี่ยเป็นใคร นะฮะ แต่โดยปกติเนี่ยในเมืองทุกเมืองของประเทศ ลาวเนี่ย ไม่ใช่ทุกเมืองสิ หลายๆเมืองเนี่ย เขาจะมีรูปปั้นสัญลักษณ์ของผู้นำซึ่งส่วนมากก็คือผู้นำการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองของเขา รูปปั้นที่เห็นนี่คือรูปปั้นของท่านศรีสมพรลอวันไซนะครับ ท่านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวนะครับ และเป็นหนึ่งนักเคลื่อนไหวต่อต้าน ลัทธิอาณานิคมจากฝรั่งเศสนะครับ โดยท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งทางความคิดและปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนในลาวเนี่ยต่อต้านลัทธิอาณานิคมนะครับท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1916 ถึง 1993 นะครับ แล้วก็ถูก ยกย่องว่าเป็นผู้เสียสละ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับกระบวนการปลดปล่อยลาวจากลัทธิล่าอาณานิคม ซึ่งก็ลักษณะก็คล้ายๆกับคณะราษฎรของเรานะครับ ก็ จะมี หลายๆท่านหลายๆคนที่เป็นที่รู้จัก นะครับ แต่ของเรามันไม่ได้ทำอนุสาวรีย์ไว้ทั่วๆเหมือนกับ ของทางประเทศลาวเขา ผมอยู่ในร้านร้านหนึ่งชื่อร้านพิกกี้บีอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในปากซัน เงินมันเหลือ ก็เลยหาอะไรกินไปเรื่อย ก็ไปสั่งอันนี้มาเดี๋ยวเขาเรียกอะไรวะพิกกี้บี original อันนี้คือธรรมดา มันเหมือน ร้านเขาน่าจะขายหมูนะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าพิกกี้บี เหมือนแป้งพิซซ่า แล้วเนื้อหมูสไลด์แนวเคบับอ่ะ ไอ้แบรนด์พิกกี้บีเนี่ยเป็นของคนลาวนะเขาว่าถามพนักงานแล้วเขาว่าเป็นของคนลาว เท่าที่กินดูก็ถือว่ากินได้อร่อยอยู่ นะครับครั้งหน้าถ้าผ่านมากินไหมกิน นะแปลกดีเหมือนคาบับ แต่ว่าแป้งมันไม่ใช่แป้งแบบนิ่มมันเป็นแป้งแบบแข็งแบบแป้งพิซซ่าแข็งๆผ่าตรงกลางอ่ะจินตนาการแบบนั้นน่ะ นะครับ ส่วนราคาเนี่ย22,000นี่ตกประมาณสัก30 กว่าบาทนิดๆเท่านั้นเอง ผมเจออะไรอยู่เนี่ย หน้าวัด อีกอย่างหนึ่งละถามว่าเจ๊ขายอะไร
ก็ถ่ายได้บ่เป็นหยังสิ <laughs> ถ่ายได้บ่เป็นหยัง
เปิดมาให้ผมโอ โอเคขอบคุณครับ
มันต้องไปมันบ่มีแนวเฮ็ดเลย ลามันก็อยากนอน <laughs> เฮ็ดเวียกไปแน่แม่ไปนำ
ลาวมีละครของตัวเองบอก
บ่มี
<coughs> แต่คนลาวบอกให้ดู
มัน
บ่
แม่น
ม่วน
มันบ่อินเนอร์มันบ่มาเต็ม
อันนี้คือข้าวเปียกยวนนะครับ ถ้วยที่เห็นถ้วยละ 15,000 15,000 ก็ตก20 กว่าบาท แต่ถ้าไปตามร้านก็ 40-50 แต่ว่าปริมาณก็เป็นไปตามราคาครับ แต่ก็อร่อยอยู่ แซ่บอยู่ เดี๋ยวจะอธิบายนะครับว่าทำไมกินหลายอย่างติดกันเหลือเกิน และนี่คือร้านข้างทางจริงๆนะครับนี่เลย ลูกค้าจอดรถซื้ออยู่ ที่ไปกินติดกันหลายๆอย่างเมื่อกี้เนี่ย ก็เพราะว่า วันนี้ผมกำลังจะข้ามแดนกลับแล้วนะครับก็เลยจะใช้เงินกีบให้เหลือน้อยๆหน่อย ข้างหน้าเนี่ยมีที่จัมพาสปอร์ต นะครับทางด้าน ซ้ายมือแล้วก็ข้ามกลับทางบึงกาฬ ฝั่งตรงข้ามของปากซันเนี่ยคือจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปบึงกาฬด้วยกัน โดย เรือข้ามฟากครับนี่ และผมสแตมป์ออกเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังจะ เดินทางออก นู่นเรากำลังจะข้ามไปบึงกาฬฝั่งนู้นนะครับ เรือน่าจะพาเราวนไปทางนู้นนะ และนี่คือฝั่งลาว ไปละเด้อ งวดหน้ารอบหน้าค่อยเจอกันครับ เดี๋ยวจะกลับมาอีก สะพานเนี่ยเขาจะเปิดให้วิ่ง ประมาณธันวาที่จะถึง
ไปเที่ยวครับเส้นควงบ่
นะครับ อะไรอย่างครับ
ขี่รถนี่
ขี่รถไปสารวัน
สารวัน
เข้าทางปักเซ เข้าทางอุบล
ตอนไปขี่รถใหญ่บ่
อะไรอย่างครับ
ตอนไปขี่รถใหญ่บ่
บอ
ขี่รถเทพนี่
ขี่จักรยานมาจากบ้าน
ว้าย
จาก
หันเจ้าบุ
มานี่นะ ครับโชคดีครับ ไปแล้วนะครับสำหรับปีนี้ ในเดือนหน้านี่คือเดือน ธันวาปีนี้นะครับปี 2025 เนี่ยสะพานของทางปากซันกับบึงกาฬ จะเปิด นะครับฉะนั้น คนที่จะสัญจรถ้าไปด้วยรถยนต์จักรยานหรือพาหนะอื่นเนี่ยสามารถข้ามสะพานได้ แต่ณตอนนี้เนี่ยยังใช้เรือเป็นเครื่องในการเดินทางอยู่ ยังใช้เรือเป็นเครื่องมือในการเดินทางอยู่นะครับอย่างที่ผมนั่งมาวันนี้ไงครับ คือถ้าหลังจากนี้แล้วการนั่งเรือสำหรับหลายๆคนก็คงจะหมดความสำคัญลงไปฉะนั้น ผมก็ถือว่าเป็นการสั่งลามานั่ง เรือข้ามแม่น้ำโขงสักครั้งในชีวิตที่นี่นะครับที่บึงกาฬปากซันนะครับ นี่ แล้ว ปัญหาของเราคือเอาขึ้นยังไงเท่านั้นเอง น่าจะดันเนินขึ้นได้ครับ มันไม่มีทางลงทางลาดเหมือนทางฝั่งนู้นนะครับ ผมก็ต้องเอาขึ้นทางนี้เห็นไหม
ด่านตรงนี้มันยากตอนเอาจักรยานขึ้นนะครับ
ขึ้นไปนู่น
เพราะว่าผมต้องเข็นขึ้นตรงทางที่เป็นทางลาดด้านขวามือ
นู่นแหละ โอเคเอาลองดู
กว่าจะถึง ด้านบนนี่ก็ เล่นเอาเหนื่อยเลยแหละครับ
ผมกลับถึงไทยโดยสมบูรณ์แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ10 กว่าวันที่อยู่ในลาวผลงานก็เป็นไปตาม ที่เห็นนะครับ ทีนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือขี่กลับบ้าน ซึ่งจะถึงวันไหนก็ยังไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อน ผมจะบอกว่าด่านตรงบึงกาฬเนี่ย มัน in deep in dark มาก ถ้าใครที่มาแล้วไม่เปิดแผนที่มาเนี่ย อาจจะมาไม่ถูกก็ได้นะครับ มันที่มันอยู่มันลึกลับซับซ้อนมากเลยดูดิถนนมันก็ไม่ใช่ถนนเส้นใหญ่มันก็เป็นถนนเส้นเล็กๆเข้าในหมู่บ้าน แล้วไปทางไหนก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวเพราะผมต้องการไม่อยากเข้าตัวเมืองบึงกาฬผมจะวิ่งตรงออกไปทาง ขอนแก่นเลย นะครับเดี๋ยวต้องหาทางดูว่าไปทางไหนได้ ผมคำทางออกมาเรื่อยๆนะก็ลองขี่มาเรื่อยๆดูที่ว่าเจอไหม คิดว่าออกไปตรงนี้น่าจะเจอถนนใหญ่นะ อาศัยเดามั่ว ที่ต้องเดามั่วเพราะว่าไม่มี GPS นะ สุดท้ายได้มาออกตรง นี้จนได้ ทีนี้ บ้านดุง คือจริงๆทางอีสานทางโซนอีสานเหนือเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยขี่ มาแถวนี้เลยนะครับเคยมาแต่มอเตอร์ไซค์แค่ไม่กี่ครั้ง อันนี้ก็เลยให้ Google นำทางไป นะครับ Google ก็นำทางมาให้มาเส้นนี้นะครับ บอกว่าให้ไปบ้านดุงก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ ค่อยว่ากันนะครับ สายเนี้ยที่ Google ให้มาเนี่ยคือสาย3013นะครับ มุ่งหน้าไปบ้านดุงอ่ะ อำเภอบ้านดุง เรา จะตาม Google ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ผมให้ที่บ้านมารับประมาณโคราชหรือปราจีนบุรี นะครับผมก็มีเวลา ประมาณ5 วัน 6 วันในการที่จะขี่ไปให้ถึงจุดนั้นนะครับ ตอนมาก็มาคนเดียว ออกมาจากบ้านนะครับตอนกลับก็ให้ที่บ้านมารับ แต่โชคดีว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ แดดไม่ค่อยมี มีลมพัดเบาๆเอื่อยๆนะครับ ไม่หนักไม่โหดร้ายเท่าไหร่ โอเคตอนนี้ กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนนะ เที่ยงวัน5 นาที ผมอยู่บนถนนสาย3013มุ่งหน้าบ้านดุงนะครับ ที่นอนไม่รู้ไม่เคยมาเส้นนี้นะครับค่ำไหนนอนนั่น เหนื่อยมากก็นอนรีสอร์ทครับเหนื่อยน้อยก็หาป้อมตำรวจหรือที่นอนฟรีเอา ไป จุดที่ มันต่างกันสำหรับบ้านเรากับบ้านเขานะครับ คือแน่นอนเลยเรื่องถนน พอข้ามมาขี่ปั๊บเลยโอ้โหถนนบ้านเราดีกว่าเยอะมาก คือถนนทางฝั่งเขาเนี่ย พังแล้วก็รถใหญ่วิ่งเยอะฝุ่นเยอะ อาหารการกินก็เลยดู ข้างทางนี้ค่อนข้างจะ ไม่โอเคเท่าไหร่ นะครับเพราะฝุ่นมันเยอะจริงๆ แต่ถ้าบ้านเรานี่ ฝุ่นน้อย นะครับขี่แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัย นะครับแล้วก็ไหลถนนของเรากว้าง อันนี้คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยภายในวันเดียวกันที่ขี่เลยนะครับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ต่างกันมากเลย ผมอยู่ระหว่างการกลับบ้านนะครับ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับถึงจะมาขี่ในประเทศไทยแล้วนะครับผมคิดว่าอีกไม่กี่วันนะก็คงจะถึงบ้าน นะครับมาอยู่ให้กำลังใจกันก่อนอยู่เป็นเพื่อนก่อนนะครับ ผมมาเจออะไรตรงนี้ครับแปลกหน่อยแถวแถวบ้านพันธานี่ ไม่แน่ใจนะว่าเขาเรียกตำบลหนองพันธา ดูนั้นนะ นี่พญานาค มีกระติบมีอะไรด้วย และที่สำคัญอันนี้ครับ อันนี้เจ๋งว่ะ <laughs> เหมือนไอ้นี่เลย เหมือน เกมงูในโทรศัพท์โนเกีย แล้วเป็นรูปพญานาค เจ๋งดี ผมว่าเขาสร้างสรรค์ดีว่ะ คนที่เขาวาดเนี่ยเขาจินตนาการเหมือนเราหรือเปล่านะแต่เราคิดว่าเอ๊ะมันเหมือน ขี่ผ่านไปแล้วแล้วต้องย้อนกลับไปดูอ่ะว่าเฮ้ย มันเหมือนเกมงูในโทรศัพท์โนเกียเลยว่ะ ยึกยักยึกยักแบบเนี้ย Google เนี่ยมันพาผมเลาะมาตามหมู่บ้านต่างๆนะครับตามถนนนะให้มันใกล้ที่สุดนะมันก็เลาะมาเรื่อยนะ ผมก็เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกไปเรื่อยนะเป็นเรื่องปกติ อันนี้พันไทยน่าจะบ้านดุงนะฮะ ผม มาถึงอำเภอบ้านดุงนะครับวันนี้ ช่วงสุดท้ายนี่ เรียกว่า ไหลทางแทบไม่มีเลย10 เซนอะไหลทางอะแต่ยังโชคดีระยะมันไม่ไกลไง ระยะไหลทางแค่ประมาณสัก3 โลอะ แต่ว่ามันก็มืดอะมันมืดตึ๊บเลย แล้วก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันไม่น่าเสี่ยงมาเลย ก็คิดว่าตั้งแต่อำเภอเฝ้าไร่จนถึงอำเภอบ้านดุงอ่ะจะเจอ โรงแรมสักที่หนึ่ง ไม่เจอ นะครับเจอก็เข้าไปลึก in deep in dark มากก็เลย ไม่เอา ไม่มีโรงแรมใกล้ๆถนนเลย ก็เลยฝ่ามาจนถึงบ้านดุงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาไปหาโรงแรมแถวๆบ้านดุงหรือเจอข้างหน้าตรงไหนก็เอาละครับ6 โมงยังไม่ครึ่งเลยดูสภาพสิครับมืดมากเลยอ่ะ นี่ผมถึงรีสอร์ทที่หนึ่งที่อำเภอบ้านดุงนะครับชื่อว่าสยามรีสอร์ท ผมไม่คิดว่ามันจะมีรีสอร์ทตอนเลยเซเว่นกับบิ๊กซีมาไกลพอสมควรแล้ว นะครับ ก็เลยไม่ได้แวะ ที่ บิ๊กซีกับเซเว่น หรือเราจะลองเปิดแผนที่เดี๋ยวขอเข้าไปเปิดแผนที่แต่ตอนนี้ให้ดูห้องก่อน ราคาถูกมาก350 บาทเท่านั้น แอร์ ทีวี น้ำอุ่น ห้องกว้างแล้วก็เป็นหลังๆด้วย นี่ แอร์ทีวีน้ำอุ่นแต่น้ำอุ่นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ถือว่านอนใช้ได้เลยล่ะไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามันใกล้เซเว่นกับใกล้บิ๊กซีแค่ไหนถ้าใกล้เดี๋ยวไปดีกว่า โห background เขียวอีเลย โอเค วันนี้เนี่ยไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะขี่ไกลขนาดนี้ วันนี้มาจากด่าน98กิโล โหเกือบ100กิโลนะ ถือว่าไกลมาก นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านดุงมาถึงประมาณสัก 6:30 นอย่างที่ว่า วันนี้กลับมาถึงประเทศไทยอย่าง สวัสดิภาพ โดยที่นั่งเรือข้ามด่านมานะครับ เพราะว่า ผมว่าคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันก็คงจะเหลือด่านไม่กี่ด่านที่นั่งเรือข้ามมา เพราะสะพานมันเสร็จหลายสะพานแล้วนะครับ สะพานที่บึงกาฬนี่เป็นสะพานที่ 5 นะครับ สะพานมิตรภาพที่ 5 ที่กำลังจะเปิด นะครับ ทั้งหมดที่ผมเดินทางอยู่ในลาวเนี่ย มัน 16 หรือ 17 วันไม่รู้เดี๋ยวไปดูเอาตามคลิปวิดีโอละกัน นะครับ ก็จะสรุปเฉพาะในลาวก่อน นะครับ ส่วนในไทยเนี่ยก็คงรู้อยู่แล้วนะครับว่าผมก็ แล้วแต่โอกาสนะครับ ถ้าวันไหน อยากจะนอนกลางเต็นท์ก็กางเต็นท์นอน วันนั้นค่าใช้จ่ายก็จะน้อยหน่อย วันไหนอยากจะนอนพักโรงแรม อย่างวันนี้ก็จะบวกค่าโรงแรมเข้าไป 300 400 หรือ 500 บาทต่อวัน ในลาวค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ผมจ่ายไปเนี่ย 6,600 บาท อันนี้รวมทุกอย่างนะครับ ทั้งค่าซิม ค่าอินเทอร์เน็ตที่อยู่ที่นั่น แล้วก็ค่ากินค่าโรงแรม ค่า เข้าด่านบ้านเขานะครับ ค่าเก็บเงินเข้าด่าน แล้วก็ค่าซื้อของฝากเล็กๆน้อยๆมาฝากคนที่บ้าน ก็ตกประมาณ 400 กว่าบาทต่อวันนะครับ อันนี้คือการใช้แบบ ตระหนี่นะ แต่ถ้าใครไปแล้วอยากจะจ่ายมากกว่านั้น อยากจะกินมากกว่านั้นก็ปรับเอานะครับ อันนี้ผมทำให้เห็นว่าถ้าเราใช้วิธีการแบบประหยัดใช้แบบน้อยๆ มันก็ตกประมาณสัก 400 หรือ 400 กว่าบาท นะครับ ต่อวัน ใครอยู่สั้นกว่านั้นก็ถูกกว่านั้นนะครับ ใครอยู่ยาวก็แพงหน่อยนะครับ แต่ว่าก็อยู่แบบ หาอะไรกินยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องเลือกกินนิดนึงนะครับ ไปกินของแพงมากก็ไม่ได้ นะครับ แต่ทำได้นะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศขี่ในลาวเนี่ยก็ประหยัดวันละ 400 400 กว่าบาทอยู่ได้ นะครับ ส่วนการเดินทางของผมในไทยเนี่ยก็คงมุ่งหน้ากลับบ้านนะครับ ก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนก็อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน ผมมีความคิดว่าผมอยากจะทำ ไลฟ์สดสักครั้งหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ผมเดินทางกลับไปถึงบ้านแล้วลงคลิปวิดีโอสุดท้ายนะครับ ตอนที่กลับถึงบ้าน เพื่อพูดคุยในเรื่องของท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเดินทางด้วยจักรยาน แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นในลาวอะไรพวกนี้นะครับ ตอบคำถามแล้วก็คุยกันเล็กๆน้อยๆ ก็เอาเป็นวันอาทิตย์หลังจากที่ลงคลิปสุดท้ายลงไปแล้วนะครับ สมมุติลงคลิปวันสุดท้ายวันพุธก็วันอาทิตย์ หลังจากนั้นหลังจากวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ 8 โมงเช้าผมก็จะ มากินกาแฟแล้วก็มาไลฟ์สดคุยกับ ทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจในการเดินทาง ก็ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เอาตามนี้ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ วันนี้ก็คงต้องพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เดินทางไกลแล้วก็มาถึงค่อนข้างเย็น นะครับ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าเรา ไปผจญภัยกันต่อแล้วกันนะครับ โอเค ถ้างั้นไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ